สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า คนที่ ชอบพูดจาเสียดสีใส่ร้ายป้ายสีคุณนะ ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร <laughs> นะคะ มีไว้มาเลือกสีกอง กองแรก นางฟ้าสีรถกองที่2นางฟ้าสีม่วงกองที่3นางฟ้าสีฟ้ากองที่4นางฟ้าสีชมพูนะส่งผ่านพลังงานของคุณนะนึกถึงใบหน้าของคนที่นะคะ พูดจาไม่ดีกับคุณนะคะพูดจาเสียดสีคุณนะใส่ร้ายป้ายสีคุณชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร นะคะ เรามาดูกันว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ปัจจุบันนี้ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคนอื่นเขาอาจจะ อิจฉาคุณไม่ชอบคุณนะพลังงานของ กองที่1เป็นอย่างไรจ๊ะ ทำไมนะคะทำไมถึงมีคน นะไม่ชอบคุณนะใส่ร้ายป้ายสีคุณนะเสียดสีคุณนะคะ แสดงว่าเราต้องมีดีแน่ๆนะคะ พลังงานของกองที่1เป็นอย่างไรจ๊ะ ทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณเนี่ย The Sun จ้า <laughs> นะคะร่าเริงนะคะสดใสประสบความสำเร็จในชีวิตดูดีมีเสน่ห์น่ารักนะช่างพูดช่างเจรจาช่างฉอเราะนะคะ9เหรียญอีกนะคะผู้หญิงผู้ชายที่นะคะจะโสดหรือว่าไม่โสดก็ตามนะพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะดูแบบ9เหรียญดูมั่งคั่งดูร่ำรวยนะจ๊ะดู perfect อะนะ The Lover นะคะดูดีมีเสน่ห์จ้านะคะเขาคงจะนะขี้ริ้วขี้เหร่นะคะเขาหน้าดำคล้ำเครียดนะคะแม้เขาจะอาจจะดูเหมือนกับว่า หุ่นดีนะคะแต่เขาก็ไม่ได้มีเสน่ห์นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบพูดจาไม่ดีกับคนอื่นนะคะฉะนั้นอย่าเอามาเปรียบเทียบกับคุณ นะคะทำไมKnight of Cups มี2ใบจ้านะคะ คุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่น่ารักนะเป็นเด็กนะใสๆนะคะดูละอ่อนนะดูแบบว่าโอ้ยใครเห็นใครก็รักนะคะช่างพูดช่างเจรจาช่างเจาะเราะนะมีความสำเร็จในอาชีพการงานดูรวยกว่าเขาดูมีเสน่ห์นะคะดูแบบเหมือนมีคนอยากจะเข้าหาเยอะแยะมากมายนะมีคนอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณมากๆนะคะแค่นี้ก็กินขาดนะคะกองนี้นะสวยหล่อ perfect ขนาดนี้ก็นะคะยิ่งกว่าดาราอีกนะคะ คนทั่วโลกรักคุณนะคะแม้จะมีหนึ่งคนที่อาจจะเกลียดคุณอิจฉาคุณเพราะว่าคุณดูดีกว่าเขาไงเรามาดูกันว่าชีวิตของคนคนนี้นะคนที่ชอบพูดจาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะเสียดสีคุณเนี่ยนะคะชีวิตของเขาเป็นไง นะคะรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงมาดูซิ <laughs> กองที่1นะจ๊ะเธอกระโดดออกมา5ถ้วยนะคะโอ้ย4ถ้วยสิ เป็นคนที่ มักที่จะเหมือน ปฏิเสธ ความหวังดีจากคนอื่นนะคะไม่รับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นนะคะถือยศถืออย่าง นะคะเป็นคนอีโก้เป็นคนที่เหมือนกับว่า มักที่จะ เจองานหนักๆทำอะไรที่มันหนักๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับมักที่จะทำอะไรด้วยตัวเองเสมอ นะคะเป็นคนที่เหมือนกับไม่ค่อยที่จะมีใครมาช่วยเหลือ นะคะแต่พอเขาอยากจะช่วยเหลือก็ด้านปฏิเสธความช่วยเหลืออารมณ์เนี้ยนะคะเป็นคนที่แบบหยิ่งยโส นะคะตัวเองอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้เก่งไม่ได้ฉลาดนะคะแต่เหมือนกับ ปฏิเสธความหวังดีจากคนอื่นปฏิเสธคำแนะนำจากคนอื่นไม่เชื่ออะไรไม่เอาอะไรไม่ศรัทธาอะไรไม่สนใจอะไรนะคะอีโก้อะนะคะคิดว่าตัวเองดีคิดว่าตัวเองเด่นกว่าคนอื่นนะคะถือยศถืออย่าง นะคะดูสิเป็นชายชาติทหารที่แบบเหมือนกับว่า เหมือนการที่เขาแสดงออกว่าตัวเขามีดีนะคะแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย เขาแสดงออกเหมือน พยายามที่จะเก็บในเรื่องของปมด้อยของตัวเองไว้อะนะคะไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไม่มีใครมารักมาชอบฉันเลยนะ แต่คุณอ่ะดันมีคนที่มารักมาชอบมีคนที่อยากจะคุยกับคุณมากมายนะมีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูแต่เขาทำเหมือนกับว่า ตัวเขาเนี่ยดูดีนะมีคนมารักมาชอบเยอะมีคนมาสนใจเขาเยอะเขา perfect เขาทำตัวแบบ นะคะมั่นอกมั่นใจอ่ะนะคะแบบ มาเต็มพิกัดเลยนะแต่งตัวที่แบบ อาจจะดูดีทำตัวให้ดูดีนะคะแต่ไม่มีเสน่ห์เพราะว่านะคะเขาปากหมาอารมณ์นี้แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้นะเป็นคนที่แบบเจ้ายศเจ้าอย่างถือยศถืออย่างทั้งที่ไม่มีอะไรดีเลยจ้ะนะคะก็ไม่ต้องไปสนใจคนคนนี้นะจ๊ะดูมีปมด้อยเนาะ <laughs> เราอ่านปมด้อยเขาเยอะไปไหมอ่ะ ไม่เนาะ เรามาดูกันว่าไพ่ใหญ่แนะนำอะไรกองที่1นะคะ ไพ่ใหญ่นำอะไรคุณนะคะ10เหรียญนะยิ่งคุณนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำทุกอย่างด้วยใจจริงรักครอบครัวมีความกตัญญูมีถือในเรื่องศรัทธาในคุณงามความดียิ่งทำให้คุณมั่งคั่งยิ่งทำให้คุณร่ำรวยยิ่งทำให้คุณเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตยิ่งมีคนเข้ามารักมาชอบคุณมากยิ่งนะทำให้คุณมีออร่าเปล่งประกายนะคะเจิดจรัสสวยหล่อนะคะมีในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าด้วยนะคะมีแต่คนเข้ามารักมีแต่คนเข้ามาชอบนะคะมีแต่คนเข้ามาแบบอยากจะเข้าใกล้คุณอยากจะมาพูดคุยกับคุณประมาณนี้ส่วนไอ้คนนั้นไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้เลยนะคะ ชอบจิกชอบกัดชอบอีโก้ นะคะคิดว่าตัวเองสวยหล่อ perfect นะคะก็ปล่อยมันไปเนาะหน้าไพ่ออกมาแบบดูสิดูดี perfect ขนาดนี้นะคะ10เหรียญ10ถ้วย The World นะคะเราก็เป็นคนที่แบบ แม้เราจะอายุน้อยนะคะแต่เราก็มีความที่แบบว่ารู้จักกาลเทศะนะคะ ไม่ต้องแสดงอะไรออกไปมากนักนะคะนิ่งๆเข้าไว้เนาะเพราะว่าเราจะแบบ เราจะรักษาภาพพจน์ที่ดีของเราไว้นะคะ เราเหมือนเรารู้แล้วว่านะใครดีใครไม่ดีควรปฏิบัติตัวยังไงนะคะแต่ถ้าเขาทำไม่ดีมาพูดไม่ดีมานะก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะ ได้รับ นะในเรื่องของภัยนะที่เขาสร้างขึ้นมาเองนั่นแหละนะคะคือจะมีคนไม่ชอบเขาเยอะแยะมากมายส่วนตัวคุณก็จะมีแต่คนรักนะมีแต่คนเอ็นดูนะคะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขา เอาคอเรสราศีกุมชาธาตุลมนะไฟชาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะพลูโต ชาวธาตุลมมิถุนตุกุมวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่11 18 22แล้วก็23นะจ๊ะแล้วเอาพลังงานดีๆนะคะแล้วก็สรรสร้างแต่ความดีนะพูดแต่สิ่งที่ดีนะคะถ้าเราพูดดีคิดดีทำดีเนี่ยสิ่งดีๆก็เกิดกับเราแน่ๆเนาะ สวัสดีค่ะกองที่2นะคะ นางฟ้าสีม่วงกับข้อพิธีว่า คนที่มักที่จะพูดจานะใส่ร้ายป้ายสีคุณเสียดสีคุณพูดไม่ดีกับคุณทำไม่ดีกับคุณเนี่ยนะคะ เขาจะได้รับผลกรรมอะไรนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเป็นอย่างไรเรามาดูกันว่า ทำไมเขาคนนี้ถึงมักที่จะพูดจาไม่ดีนะ ทำไม่ดีกับเราใส่ร้ายป้ายสีเรานะคะ ก่อนอื่นมาตรวจสอบพลังงานอันสวยหรูนะพลังงานนางฟ้าพลังงานเทวดาของคุณกันดีกว่านะคะว่า ทำไมถึงมีคนไม่ชอบคุณอะนะคะ พลังงานของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า Queen of Wands นะคะเป็นสาวมั่นเป็นหนุ่มมั่นเนาะสาวสังคมหนุ่มสังคมแต่งตัวเก่งไฮโซดูดีมีเสน่ห์นะชอบเข้าสังคมเป็นที่รักของเพื่อนฝูงนะ อาจจะมีสังคมที่ดูไฮโซหรูหรานะคะไปกับเพื่อนกับฝูงที่สนิทกันมากๆนะคะแต่ มักที่จะเหมือนกับว่า หาเพื่อนจริงใจยากอะนะคะมีแต่เพื่อนกินเนาะนะคะมีแต่เพื่อนกิน นะคะไม่มีเพื่อนตายเลยนะกองนี้นะคุณก็รู้ดีแหละว่า คุณอาจจะดูรวยดูดีมีเสน่ห์มีเงินมากกว่าคนอื่นเขามีเงินมากกว่าเพื่อนนะแต่คุณก็ยังมีน้ำใจในการที่จะไปแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ช่วยเหลือเพื่อนด้วยแม้คุณจะรู้ว่าคนคนนี้ เขาไม่ได้เห็นความดีของคุณหรอกนะคะ บางทีก็ยืมไม่คืนบ้างนะคะ แล้วก็นะคะเลื่อนไปนะคะ คืนบ้างไม่คืนบ้างอารมณ์นี้ แต่คุณก็ยังคบเขาเป็นเพื่อนอยู่นะคะ อาจจะช่วยเหลือ อาจจะไปเลี้ยงข้าว อาจจะเหมือนกับว่าทำดีกับเพื่อนกับฝูงนะ เป็นคนที่รักเพื่อนรักพ้อง แต่ไม่มีเพื่อนตาย มีแต่เพื่อนกินนะ ฉะนั้นก็เหมือนกับว่าไม่ต้องไปเครียดนะคะ กับเพื่อนเหล่านี้ เวลาที่เราทำดีกับเขา เขาก็นะคะพูดดีกับเราสรรเสริญเยินยอเราต่อหน้าแหละนะ พอวันไหนที่เราอาจจะไม่ได้มีตังค์ให้เขายืมนะ เขาก็นินทาคุณนะ เขาก็บอกว่าคุณเนี่ยขี้เหนียวนะคะ เป็นเพื่อนกันไม่ช่วยเหลือกันโน่นนี่นั่นนะคะ เวลาที่ทำดีนะไม่เคยนึกถึงความดีของคุณ แต่เวลาที่แบบคุณปฏิเสธความช่วยเหลือนี้นะ เอาคุณไปนินทานะคะ ไม่ควรที่จะช่วยนะ กล่องนี้ก็ฝากไว้ให้คิดว่า ทำดีให้ถูกคนนะคะทำดีให้ถูกที่นะ แล้วเราจะได้ดีเนาะ ทำดีก็ได้ดีสำหรับคนที่เรา นะ คนที่เหมือนกับว่าเขาอะ มักที่จะ เห็นในเรื่องของความดีของคนอื่นอะนะ ถ้าแบบไปทำดีกับคนชั่ว นะคะ หรือว่า ไปยื่นดาบให้โจรนะคะ อย่างเงี้ย โจรมันก็เอาดาบแทงเราอยู่ดีอะนะคะ ฉะนั้นก็ต้องยื่นดาบให้ เรียกว่าซูเปอร์แมนนะคะ ไอ้มดแดง ไอ้แมงมุมไปนะคะ เขาก็จะช่วยเหลือเราเนาะ หน้าไพ่ออกมาเหมือนกับว่าโดนเพื่อนหักหลังเนาะนะคะ ไม่มีเพื่อนแท้ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ คนที่พูดจาเสียดสีใส่ร้ายคุณ ลับหลังคุณ นินทาคุณนะคะ เป็นเพื่อนในกลุ่มวงสังคมเดียวกัน เขา จะได้รับผลกรรมอะไรนะคะ เขาชอบพูดจานินทาคุณอะในเรื่องที่ไม่ดี The Emperor เขาบอกว่าคุณหยิ่ง เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่นในศักดิ์ศรี นะ เป็นคนหยิ่ง เป็นคนที่เหมือนกับว่า อีโก้นั่นแหละนะคะ เป็นคนที่หัวสูง บอกงี้เลยนะ ชอบกินอาหารหรูๆ ภัตตาคารแพงๆนะคะ ดูไฮโซ นะคะ แต่พอไปกินเสร็จ เกิดอะไรขึ้นนะคะ คือแบบติดหรูอะนะ ทำตัวติดหรู ทำตัวไฮโซ แต่เวลาที่ไม่มีตังค์นะ ก็ยังทำเป็นเหมือนกับว่ายังรวยอยู่อารมณ์นี้นะคะ คือจมไม่ลง จนไม่ลงอะนะคะ คือเคยทำตัวรวยแล้วก็ยังต้องทำตัวรวยต่อไป แม้จะไม่มีก็ยังทำตัวรวยนะ บางทีก็นะคะ พอคุณพาเขาไปเลี้ยงนะ กิน อาหารหรูๆ ภัตตาคารหรูๆเงี้ยนะคะ พออยู่มาวันหนึ่งนะคะ มันเป็นช่วงที่แบบว่าคุณอาจจะไม่ได้มีตังค์ไปกินแล้วนะคะ เพื่อนก็จะบอกว่า เนี่ย ตอนเนี้ยมันน่าจะจนแหละ มันน่าจะไม่มีตังค์แหละ มันตกอับแหละนะคะ มันถังแตกแหละประมาณนี้นะคะ เพื่อนแบบนี้นะนะคะ ไม่ต้องไปคบ ไม่ต้องไปเลี้ยงข้าวมัน ซื้อข้าวให้หมากินดีกว่านะคะ หมายังจะจำกลิ่นเราได้ แล้วหมาก็จะไม่แว้งกัดเรานะคะ ยกเว้นหมาว่าหมาบ้อ <laughs> หมาบ้านะคะ นะก็ต้องเลี้ยงข้าวนะคะกับคนที่แบบเหมือนเขา รู้บุญคุณคนน่ะนะคะทำดีให้ถูกคนเนี่ย The Devil เนี่ยนะคะมักที่จะเจอเพื่อนหักหลัง เจอเพื่อนนะกลุ่มวงสังคมเดียวกันแทงข้างหลังนะคะว่าคุณเนี่ยอีโก้เนาะคุณหัวสูงนะคะ แล้วผลกรรมอะนะผลกรรมที่เขาจะได้รับ นะเขาจะได้รับอะไร Ten of Cup มันมีความสุขจริงเหรอ <laughs> Ten of Cup นี้น่าจะเหมือนกับว่า ผลกรรมที่เขาจะได้รับเนี่ยนะคะมันเหมือนกับ สักวันหนึ่งอะนะคะถ้าคนอย่างเขาเนี่ย หาเพื่อนนะคะคบเพื่อนหรือว่าหาใครที่จะมาร่วมลงทุน นะคะสนับสนุนไม่มีนะ ไปขอเครดิตก็ไม่ได้นะไปขอสินเชื่อก็ไม่ได้นะคะแต่ก็เขาก็ทำตัวติดหรูเหมือนกันขอบอกนะคะทำตัวหยิ่งยโสเหมือนกันนะคนที่จะช่วยเหลือเขาก็มีเพียงแค่คนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวยังรังเกียจเขาเลยนะคะคนในครอบครัวไม่ช่วยเหลือเขาฉะนั้นกองนี้ขนาดคนในครอบครัวยังเกลียดเขาเลยอะ หาคนรักหาคน ชอบไม่ได้นะคะไม่มีคนช่วยเหลือด้วยนะไม่มีคนสนับสนุนช่วยเหลือเขานะกองนี้ก็นี่แหละผลกรรมที่เขาจะได้รับนะคะคือลำบากเรื่องเงินนะคะชีวิตแบบตกอับอะถึงเวลาที่ชีวิตของเขาตกอับ จะไม่มีใครช่วยเหลือเขานะคะ ก็ปล่อยเขาไป เนาะเราก็ไปทำดีกับ คนที่แบบเขาคิดดีกับเรานะคะไปเลี้ยงข้าวให้เขาอิ่มๆนะคะเวลาที่แบบเราจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาเขาก็จะช่วยเราหรือว่าจะไม่พูดจาร้ายๆใส่เรานะคะ ทำดีให้ถูกคนนะจ๊ะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ มาราศีเมษราศีพิจิกวีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ Water ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่4 16 17 แล้วก็24นะจ๊ะ สวัสดีค่ะกองที่3นะคะก็ไปได้ว่าคนที่พูดจาใส่ร้ายเสียดสีป้ายสีใส่ร้ายป้ายสีคุณเนี่ยนะคะเขา จะได้รับผลกรรมอะไรเขาเป็นยังไงนะคะ อยู่ดีๆก็นะคะมา พูดจาไม่ดีกับเราใส่ร้ายเราเสียดสีเราไม่ชอบเรานะคะเราไปทำอะไรให้มาดูพลังงานของคุณสินะคะ คือคนที่ทำดีคิดดีพูดดีนะคะ มักที่จะเป็นศัตรูกับพวกอมนุษย์ <laughs> รู้จักอมนุษย์ไหมนะคะ คือมนุษย์ที่แบบ มีความที่อาจจะมีในเรื่องของมารเยอะๆในตัวของเขาอะนะคะ มนุษย์ทั่วไป นะคะ แต่ว่านะมักที่จะเป็นที่รักของเหล่าเทวดานางฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือประมาณนี้ มักที่จะเป็นคนที่ได้รับโอกาสได้รับความโชคดีได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ จะเป็นเหมือนกับว่าทำดีแล้วมักที่จะมีอมนุษย์นะคะ มาขัดขวาง มาบั่นทอน มาเป็นเหมือนกับว่าเรียกว่าบททดสอบของชีวิตนะคะ ว่าเราเนี่ยนะคะเป็น คนดีจริงไหม นะคะ ได้รับบททดสอบจากอมนุษย์นะคะ เรามาดูซิว่านะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร กองที่3 พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ The Death เอ้ย 7 คาถา มันเหมือนกับว่า พลังงานของคุณ The Devil เลยเหรอ เหมือนคุณเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง นะ ที่จะพยายามที่จะเหมือนกับว่า เรียกว่าหมดเวรหมดกรรมแล้ว นะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตอ่ะ คุณเจอมาเยอะมากเลยนะคะ อุปสรรคปัญหาชีวิตเยอะแยะมากมาย บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง งานหนักนะคะ ปัญหาเงิน คุณกำลังจะหลุดพ้นนะ จากอมนุษย์แล้วนะคะ จากสัมภเวสี จากวิญญาณ นะคะ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะ กำลังจะปลดปล่อยคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณยังอยู่ในพลังงานของการที่นะยังโดนการเสียดสีการพูดจาใส่ร้ายนะป้ายสีอยู่ ขอให้คุณรับรู้ไว้เลยว่าคุณกำลังจะได้รับความรักความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อบอุ้มคุ้มครองดูแลคุณบททดสอบนี้คุณผ่าน คุณเป็นคนดีนะคะโดยเนื้อแท้ คุณเป็นที่รักเป็นลูกรักของเทวดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บททดสอบที่ผ่านมานะคะ ทำให้เหมือนกับว่าเอ้ยคุณคือเนื้อแท้นะคุณคือ เรียกว่า เป็นเทวดานางฟ้านะกับ ลงมาเกิดเลยอะนะคะได้รับบททดสอบตรงนี้แล้ว ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะเมื่อถึงเวลาที่คุณนิพพานคุณก็จะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ของคุณนะคะเป็นเหล่านางฟ้าเทวดาที่มาจุติบนโลกมนุษย์แล้วก็เจอบททดสอบนะคะเรามาดูกัน นะคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณผู้จาเสียดสีคุณนะคะ เขาเหล่านี้เป็นใครเขาทำยังไงเขาจะได้รับผลกรรมอะไร The Moon นะคะ ชีวิตเขาไม่ได้มีความสุขเลยนะคะชีวิตเขาเนี่ยต้องเจออุปสรรคนะคะเหมือนกับคุณแต่สร้างภาพ ว่าตัวเองดูดีนะสร้างภาพว่าตัวเองนะเป็นคนดีสร้างภาพว่าตัวเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะแต่ว่า เป็นคนที่พยายามมากๆเป็นคนที่ต่อสู้นะคะเหมือนกับสร้างภาพว่าตัวเขาดีพูดดีเป็นผู้ใหญ่เป็นคนมีความรู้เป็นคนที่แบบรู้วุฒิภาวะนะมีวุฒิภาวะมีความรู้ความสามารถ แต่ นะคะ เขาไม่มีอะไรเลยอ่ะเขาแบบหลอกอ่ะนะเขาสร้างภาพอ่ะนะคะเขาไม่ได้ดีจริงนะเนี่ย เขาทำหรือว่าพูดให้คนอื่นเข้าใจว่าเขาเป็นคนดีแต่เขาไม่ได้ดีนะคะจิตใจเขาคือแบบมัวหมองหมกมุ่น นะคะ อิจฉาริษยา นะคะชอบอิจฉาคนที่แบบเหมือนกับว่าคนที่ได้ดีกว่าเขานะคะอยู่ดีๆก็มีความที่ ดำมืดขึ้นมานะคะ สร้างภาพเหมือนตัวเองดูดีอ่ะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อารมณ์นี้นะคะแต่ไม่ได้ดีเลย นะคะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปแคร์นะ เขาคือแบบ ปิดบังนะปิดบังความชั่วในตัวเขาเอง กองนี้ควรทำอะไรคะ คือไม่ต้องเอา พิมเสนไปแลกกับเกลือ ไม่ต้องไปพยายามดีทำดีกับเขาไม่ต้องพยายาม พูดดีคิดดีทำดีกับเขาให้เฉยๆให้นิ่งๆไว้นะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะ รับรู้รับฟังคำพูดของคุณได้ ถึงคุณจะคิดดีพูดดีทำดีกับเขาไป นะคะทำอะไรดีๆให้กับเขาไปเขาไม่เห็นความดีของคุณนะคะ นะซื้อของหรือว่าทำอะไรให้เขาเนี่ยไม่มีทาง คนนี้ไม่สำนึกบุญคุณคนนะคะแม้กระทั่งคนในครอบครัวของเขานะคะที่ช่วยเหลือเขาหรือว่าพูดดีกับเขา นะคะ เขาก็จะไม่สนใจ นะคะเขา เรียกว่า หัวเดียวกระเทียมลีบนะคะไม่มีใครรักเขาไม่มีใครเหมือนกับว่าเขาจะต้องดูแลตัวเองอะอยู่คนเดียว นะคะคือไม่มีความรักความเมตตาต่อบุคคลอื่นนะคะแต่ว่าสร้างภาพว่าตัวเองดีประมาณนี้ เนาะ ดู The Emperor นะคะดูมีอีโก้มากๆนะดูแบบสร้างภาพลักษณ์นะคะว่ามีเพื่อนเยอะ สร้างภาพลักษณ์ว่ามีคนรักเขาเยอะอารมณ์นี้นะคะไม่ต้องไปสนใจฉะนั้นเนี่ย คือแบบว่าเขาแค่สร้างภาพไงนะคะ เขาไม่ชอบคุณ ลัคนาราศีคุณและเขานะคะ มูลราศีมีนราศีกรกฎ วีนัสราศีพฤษภนะคะราศีตุลแซเทิร์นคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะแล้วก็อคอเรียสราศีกุมจันทลมวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่11 14 16แล้วก็19นะคะ สวัสดีค่ะกองที่4นะคะกับข้อพิเศษที่ว่า คนที่พูดจาใส่ร้ายเสียดสีนะใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะเหน็บแนมกันแน่กันแหนคุณเนี่ยนะคะคนคนนี้หรือว่าบุคคลเหล่านี้ เขาจะได้รับผลกรรมอะไรชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะมาดูพลังงานของคนที่เลือกกองไพ่คนที่4หน่อยนะคะพลังงานเทวดานางฟ้าของเรานะคะ ทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่ชอบเรากองที่4 The Hermit คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า The Hermit เป็นคนที่เรียนรู้นะคะเป็นคนที่ปรับตัวพยายามปรับตัวเข้ากับคนอื่น พยายามที่จะเหมือนกับว่า ไม่อยากจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นนะคะคือเหมือนกับไม่อยากจะมีศัตรูนะอยากจะทำงานไปวันๆหนึ่งนะอยากจะนั่งเงียบๆในมุมเงียบๆของคุณ นะคะทำให้คนอื่นเหมือนหมั่นไส้อะ <laughs> หมั่นไส้ว่า ทำตัวเองทำตัวหยิ่งนะคะทำตัวเหมือนกับว่า มีอาชีพการงานที่แบบดูใหญ่โตนะเหมือนพวกเป็นหัวหน้าเป็นอะไรเงี้ยนะคะตำแหน่งใหญ่โตกว่าเขา ก็เลยทำให้คนเหล่านี้อาจจะมองว่าคุณเนี่ย ดูหยิ่งนะดูทรนงดูแบบ ดูเป็นหงส์นะคะประมาณนี้เลยอะนะก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะ อิจฉาคุณนะคะแต่คุณคือไม่ชอบที่จะสุงสิงกับใคร ไม่ชอบที่จะเหมือนกับว่า ไปสนิทชิดเชื้อกับใครเพราะว่าอาจจะเคยเหมือนเคยเจอนะเพื่อนฝูงหรือว่าบุคคลอื่นที่มันเหมือนกับว่านะคะถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังไม่เคยมีเพื่อนแท้เลยนะก็เลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวใช้ชีวิตสันโดษอยู่คนเดียวอยู่ในมุมนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเวลาทำงานก็นะคะก็ช่วยเหลือก็ เข้าหาคนอื่นแหละนะคะปรับตัวเข้ากับคนอื่นแหละแต่เวลาที่แบบเหมือนมีมุมเงียบๆเวลาเงียบๆก็มักที่จะเก็บตัวอยู่คนเดียวประมาณนี้นะคะ เหมือนรู้จักนะวางตัวรู้จักกันแบบอยู่เป็นอารมณ์นี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเพื่อนเนาะไม่ชอบที่จะทะเลาะหรือว่าไม่ชอบที่อยากจะไปรู้เรื่องราวของคนอื่นนะคะมาดูซิว่าคนที่พูดจาใส่ร้ายเสียดสีป้ายสีคุณเนี่ยนะคะ เขา ประมาณที่เขารู้อะนะคะคือคนเหล่านี้เขารู้ว่าการที่คุณทำตัวแบบเนี้ยวางตัวแบบเนี้ย นะอยู่ในมุมเงียบของคุณแบบเนี้ยเพราะว่า คุณอาจจะเจอเรื่องราวนะที่ไม่ดีเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับคนที่แบบเหมือนคุณเคยทำดีพูดดีหรือว่าเคยมีเพื่อนรัก นะอดีตที่ผ่านมาแล้วทำให้คนเหล่านั้นน่ะนะคะทำร้ายคุณก็ได้คือ คนที่มาพูดจาเรื่องนี้กับคุณอะนะคะเป็นคนที่ห่วงใยคุณนะ คือเขาเป็นคนที่หวังดีกับคุณอะเขาก็อยากจะเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณอยากจะสนิทกับคุณอยากจะช่วยเหลือคุณนะคะอยากจะเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณนั่นแหละนะคะคือคนนี้ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีเสียดสีอะไรแต่อยากจะช่วยเหลือ อยากจะคุยกับคุณอยากจะเหมือนกับว่ารับฟังเรื่องราวของคุณว่าคุณมีปัญหาอะไร ให้เขาช่วยเหลือไหม นะคะ ประมาณนี้อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณอยากจะเป็นเพื่อนพี่น้องกับคุณอะนะคะคือคนคนนี้หวังดีกับคุณนะเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าอาจจะเหมือนมองโลกในแง่ร้ายอะนะคะคืออาจจะมองคนผิดไปนะคะมองคนเพียงแค่ผิวเผินหรือว่าสร้างกำแพงนะคะ ก็เพื่อนร่วมงานนะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะดีปลอมกับดีจริงนะก็อาจจะยังดูไม่ออกนะฉะนั้น ก็ลองเปิดใจคบคบคุยคุยดูนะสำหรับคนที่หวังดีแล้วก็เก็บไว้ นะที่นึงสำหรับคนที่แบบเรารู้ว่าคนคนนี้สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ดีจริงเราก็เก็บไว้อีกที่นึงนะคะก็ไม่ต้องไปใส่ใจประมาณนี้นะคุณอาจจะเหมือนกับว่าสร้างกำแพงใส่คนที่เหมือนรักแล้วก็เอ็นดูคุณอะกองนี้นะคะ คือเขาหวังดีนะเนี่ย เรามาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรกองนี้ เดทนะเห็นไหมคุณเจอเรื่องราวที่แบบ เรื่องราวเกี่ยวกับ ปัญหานะคะปัญหาความรักก็ได้เนาะ ปัญหาที่แบบว่า นะปัญหาที่อาจจะเป็น เพื่อน นะบุคคลใกล้ชิดมาแย่งแฟนหรือว่ามายุ่งเรื่องราวของคุณประมาณเนี้ยนะคะมาพูดนินทาคุณว่านะความรักของคุณไม่สุขสมหวัง นะประมาณเนี้ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับความเจ้าชู้เกี่ยวกับความมีเสน่ห์ของคุณทำให้คุณเหมือนกับว่าไม่อยากจะสนิทกับใครไม่อยากจะคุยกับใครตีสนิทกับใครกองนี้อาจจะเป็นผู้ชายได้ หรือว่าเป็นผู้หญิงได้ที่มันเหมือนกับว่า มีคนที่เขารักคุณจริงๆนะสนใจคุณจริงๆแล้วก็อยากจะเป็นแฟนคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ประมาณที่แบบคุณมองคนอื่นว่า มองพวกเขาเหล่านี้ว่าหวังผลประโยชน์จากคุณก็ได้คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์ใส่คุณหลอกล่อผลประโยชน์หลอกล่อเงินทองจากคุณ นะทำให้คุณปฏิเสธคนที่ดี นะคะออกไปจากชีวิตก็ได้เนี่ยนะคะกองนี้มองว่าเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรู้จักเป็นทั้งคนที่รักคุณจริงๆหวังดีกับคุณจริงๆแต่คุณก็เหมือนกับว่า ปฏิเสธหมดทุกคนเลยนะคะคนดีก็ไม่เอาคนชั่วก็ไม่เอานะคะอยากจะอยู่คนเดียวประมาณนี้นะคะก็อยู่เป็นโสดนะคะดูจากหน้าไพ่แล้วคืออาจจะไปปฏิเสธคนที่เขาหวังดีจริงๆอ่ะนะคะ อาจจะดูมองโลกในแง่ร้ายนิดนึงเนาะ ก็ลองคบก็ลองคุยดูนะคะถ้าอยากจะมีเนื้อคู่อยากจะมีคนรักเรามาดูนะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขาซัสซิเรสราศีธนูชาตไฟซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะคะเทรัสราศีพฤษภชาตดินแล้วก็ Saturn คนที่เกิดในวันเสาร์ชาตดินวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่2 9 13 แล้วก็19หวังว่าทุกคนทุกท่าน จะได้ไกด์นะคะ หน้าไพ่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตขอบคุณทุกการติดตามค่ะ